เผลอแป๊บเดียวแมวผีสี่แสบก็ใกล้จะอายุครบหนึ่งขวบแล้วครับ ในแต่ละวันเนี่ยผมก็เหมือนได้เรียนรู้เกี่ยวกับแมวไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่ผมอยากรู้เหมือนกัน เช่นแบบ อย่างคอนโดแมวเนี่ยเห็นบ้านอื่นเขานอนกันชิลๆ แต่นี่ก็ปล่อยว่างไว้นานเลยฮะ คือจะปล่อยเช่าก็ไม่ได้ครับ จุดที่พวกเขาชอบอยู่บางคนก็จะนอนในกรงบ้าง แต่ก็มีอีกที่ที่ชอบไปอยู่ ตรงเนี้ย ซิงค์น้ำเนี่ยแหละครับ ก็ไม่รู้ว่ามันดีกว่าคอนโดแมวยังไงอะ แล้วทำไมพวกเขาถึงชอบแบบแวะเวียนกันไปใช้บริการนั่งเฉยๆกันนะ
ทำไมแมวต้องขึ้นไปที่ซิงค์น้ำอ่ะลูก หึ มันเย็นอย่างเงี้ยหรอ อ้าว จะร่วงอยู่แล้ว
หรือคอนโดแมวเรามันจะอาจจะสูงไม่พอ เขาก็เลยไปหาคอนโดที่สูงแบบ สูงระดับฝ้าเพดานแบบเนี้ย
อะไรนะเทด้า เมื่อย เมื่อยอะไรก็นอนทั้งวันเนี่ยก็ต้องขยับตัวบ้างดิ
ในแต่ละวันเนี่ยก็จะเล่นกับพวกเขาอยู่เรื่อยๆนะครับ ให้พวกเขาได้ขยับตัวหน่อย แต่บางทีก็ขยับแรงไป ของเล่นที่มีเนี่ยก็มักจะ บางทีก็ชอบไปขยับตรงแถวๆโซฟาเนี่ยฮะ เป็นรูหมดเลย รู้เลยว่าใครทำ ลิ้นชักเนี่ยเปิดไว้เฉยๆนะแป๊บเดียวเนี่ย กระดาษเนี่ยขาดหมดเลย อันนี้แมวหรือปลวกอะ
เล่น ฮะ เราจะคุยกันรู้เรื่องไหมอะ เอ้า ถ่ายไม่ได้เหรอ ท่านสั้นเลย อ๋อ อ๋อ ชั้นหนังสือ ไม่ได้ลูกเดี๋ยวเป็นรอยหมด อ๋อ